เราต้องพก
ภาษาอังกฤษเขาบอก small thing coming
Small packages นะคะคราวนี้เราจะสูงกว่าทุกคนนะสิ
เออนั่นแหละ
เอาส้นออกไหม
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ไปแล้วนะมะตูม
ไป
ครับ
ครับ
กับซีซั่นสองมาแล้ว
เย้ กลับมาเหนื่อยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ที่รอมา หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ซีซั่นหนึ่งจบไปอ่ะ ก็มีคน ดี เอ็ม เข้ามาถามตลอดว่าซีซั่นสองจะกลับมาไหม กลับมาแล้วอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับ
กับซีซั่นนี้มันจะมีความเข้มข้นแตกต่างจากซีซั่นที่แล้วยังไงบ้างคะพี่
ก็ดูส่วนผสมของผมสิครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรใหม่ ๆ เห็นบทบาทใหม่ ๆ คือเราทุกคนทั้งประเทศรู้จักทั้งทั้งสี่ท่านนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งอีกสีหนึ่งอีกความร้ายกาจชนิดหนึ่งของพวกเขาที่จะได้เห็นในรายการในซีซั่นนี้ครับ
อ่ะแต่ละคนมาร่วมโปรเจกต์นี้กันได้ยังไงอ่ะนิกกี้
ครับเอ่อของผมเอ่อคุณมะตูมเป็นคนชวนครับอ่าแล้วก็ปกติเกิดมาไม่เคยรับอะไรที่มันแบบจริงจังเลยพี่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จริงจังสุดในชีวิตเลย
นิกกี้แล้วดูแต่ละคนน่ะนิกกี้จะสู้ยังไง
ดูเหมือนน่ากลัวนะ แต่ของจริงอะเบามาก
แสดงว่าเราก็เป็นตัวจี๊ดอยู่
เห็นบอกว่าที่ตัดสินใจมาเพราะว่าค่าตัวสูงกว่าพี่เกด
เอามันนี่เอามันนี่แกล้งกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดีแต่พูดนะ แต่ร้องไห้ทุก อี พี
อันนี้ต้องคอยติดตาม
แต่เรามาในแนวสายฮานี่
ครับพี่
อาจจะฮาขนาดไหน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่หาพี่
เออ
เป็นครั้งแรกที่จริงจังพี่
เขาร้องไห้ตลอด
ไม่หาแต่โอ้
มีบ้างมีบ้างมีบ้างบางครั้งบางครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูในรายการเดี๋ยวรอดูในรายการ
ไบไบโพล่าที่สุดในรายการแล้วค่ะ
คุณรู้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวร้อง
อ่ะพี่ลิเดีย
ของเดียก็คุยกับพี่ๆทั้งสองเลยก็ก็ก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ใหม่มากอ่ะ ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลตัวเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ทำพวกสายแบบรีวิวทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นสายแบบ Family อะไรอย่างนี้ แต่มาแบบนี้คือก็จะเห็นอีกด้านมืดของลิเดียค่ะ
ด้านมืดเลยเหรอ
มืดจริง
มีของกันทุกคนค่ะสี่ master เนี้ยต่างคนต่างก็มีพลังมีของกันทั้งนั้น
ค่ะ
ๆไหนขอดูของของคุณหน่อยสิฮะ
อ่ะพี่เกด
ของ
master
อยู่นี่ค่ะ
master เกด
คนละของหลายคนตั้งตารอค่ะว่ามา มันต้องมา
ว่ามาจะ
มีอะไรแน่ๆเลยทุก
ก็ก็หายไปจากรายการเรียลิตี้ก็มาพักใหญ่แล้วนะ แล้วก็จริง ๆ อ่ะอ่าสองโปรดิวเซอร์ก็ชวนตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแต่ก็ก็ก็ไม่ได้อยากจะมาเล่นอ่ะก็อ่ะเอาเถอะนะ
มาเถอะ
ฮะ
รอบนี้
มาก็ได้
บังคับนิดหน่อย
เผอิญต้องส่งลูกเรียนต่อด้วย ไม่แต่จริงๆเขาคือ the original influencer เขาเป็นไอคอนไปแล้วสำหรับตูมคือพูดถึงเมทินีไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตูมเลยมองว่าพี่เกดจะได้มาลองรู้ว่าเดี๋ยวนี้ตัวแม่ในออนไลน์เขาเป็นแบบไหนกัน
เรื่องของการสร้างมีม มีมจะมีเต็มโซเชียล
โอ้โห ต้องถามคนนี้ครับมีมเป็นยังไงบ้างฮะในรายการ
ไม่รู้ นี่ขอบอกนะทุกคนมีมอะไม่ได้สร้างโดยที่ตัวเราบอกว่าอุ้ยฉันจะมานั่งแล้วมาทำมีมนะ ไม่มันคือสิ่งที่คนดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบแล้วเขาอินแล้วเขาก็เอาสิ่งที่เราพูดอะเอามาใช้นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณกันหมดนะคะ
แต่จะบอกว่ามีมประโยคเด็ดๆเนี่ยมาจากทั้งสี่เลยนะคะ เพราะว่าทุกคน
ทุกคนค่ะ
ด่าหมดค่ะไม่สนค่ะเออมันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่เราจะได้แบบประกบฝีปากกับพี่นิกกี้พี่ลูกเกดแล้วก็พี่ลีเดียนะคะก็รู้สึกว่าโอ้ยนี่แหละ วันนี้แหละกูจะได้ด่าแม่ละเออต้องรับแล้วงานนี้
เขาเขาจ้างให้มาด่าด้วยนะ
แต่อยากมามาพิสูจน์ฝีมือตัวเองด้วยค่ะ รู้สึกว่ามันน่าสนุกมากค่ะกับรายการนี้
พูดถึงชุดก็คือเตรียมมาฟาดวันนี้
เอางี้นะคะ นี่อาจจะเป็น the iconic นะคะ แต่ว่า new generation น่ะก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
แต่งไปเถอะแต่งไปเถอะแต่งไปเลยเต็มที่ไปเลย
มันมีมันมี อี พี หนึ่งที่แบบ
ไม่เขาอะยังไม่มีลูกเขาไม่มีลูกไงใช่ไหมยังไม่มีลูกไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็ไปที่เสื้อผ้า เงินของพี่ก็ไปที่ลูก ของยูเงินไปไหนก็ที่ลูกใช่ไหมของยูอะ
ผู้หญิงพี่
ชัดเจนเหรอ
ชัดเจนชัดเจน
ไม่แต่มันจะมี อี พี หนึ่งที่แบบว่าพี่เกดใส่ตัวมาคิดว่าชั้นใหญ่สุดแล้วกระโปรงเป็นสุ่ม อี พี เมื่อวานนี่แหละครับที่คุณถ่าย แล้วพอเขาเห็นนัดเปลี่ยนชุดอ่ะก็เลยถอดกางเกงหรือกางเกงในตัวเดียวในรายการไปเลยสู้ไปเลยอีกแบบหนึ่งครับ สนุกดีครับเห็นเขาแต่งตัว
ไอชุดที่เหมือนถุงขยะ
ใช่ใช่ใช่น่ารักดีครับ
เอาละดีไซเนอร์ร้านนั้นเขาไม่ส่งชุดให้ยูใส่
เรื่องของความเข้มข้นของคอนเทนต์ล่ะพี่มันจะเพิ่มขึ้นจาก
โอ้โหคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่านอกจากสี่ master ที่แบบว่า engagement พวกเขารวมกันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับทั้งสี่ท่านเนี่ยครับ อันนี้คือแค่ master แต่คนที่จะมาขายของจริงๆอะครับ Warrior ยี่สิบ Account ที่คัดมาครับ follower ต่ำสุดอยู่ที่แสนสี่สูงสุดอยู่ที่ สิบสี่ ล้าน เพราะฉะนั้น engage เขารวมกันนะครับ ถ้าเกิด follower รวมกันเนี่ยคือ ห้าสิบ กว่าล้าน follower และมี engagement กดใจใน TikTok รวมกันมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเขาเรียกว่า awareness ทางออนไลน์ที่ชัดกันมากในแต่ละคน เพราะฉะนั้นคอนเทนต์มันไม่ได้มาแค่จากรายการอย่างเดียวนะ แต่เราจะได้เห็นคอนเทนต์ที่เขาทำกลางรายการสดๆด้วย และเป็นการร่วมงานกับ master ทั้ง สี่ ด้วย เพราะฉะนั้นตูมกล้าการันตีว่าซีซั่นนี้ครับ ลูกค้าคุ้มมากที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์รายการนี้ เพราะว่าคอนเทนต์ของครีเอเตอร์และคอนเทนต์ของ master ในซีซั่นนี้น่าดูและลงทุน production อลังการทุกทีมจริงๆ
แต่ถ้ามีสปอนเซอร์ไหนสนใจติดต่อมาได้นะคะ เพราะยังมีที่เหลือ
เรายังมีรางวัลเว้นเว้นไว้หนึ่ง episode
เว้นไว้หนึ่ง อี พี นะคะ
master คนไหนน่ากลัวสุด
น่ากลัวเหรอครับ
น่ากลัวสุด
หมายถึงนิสัยหรือหน้าตาคะหรืออะไรคะ
ใช่เลยอ่ะต้องต้องให้เคลียร์กว่านี้หน่อยคะ
การ ในการทำ
ทุกคนน่ารักเลยกันตุมไม่ตอบนะฮะที่ตอบ
น่ากลัวสุดนะคะก็มีอะค่ะ มีด่าด่าโปรดิวเซอร์ก็มี น่ากลัวมาก
อุ้ยด่าโปรดิวเซอร์เนี่ยเบาธรรมดา มาเจอด่าลูกค้าสิคะ
มีเหรอคะ
มีค่ะ
มีด่าลูกค้าด้วยเหรอ
มีค่ะมีมี
protect ลูกค้าของดิฉันนะคะ
คือจริงๆ ไม่ได้ว่าลูกค้าแต่ว่าเหมือนถึงว่า master บางคนเขาก็ต้องสู้เพื่อความยุติธรรมกับลูกทีมของเขาเอง ในเมื่อคุณแจกโจทย์แบบนี้มาทำไมตัดสินแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องปกติในสังคมอยู่แล้วครับ ที่เราจะเจอแบบลูกค้าที่ความต้องการอีกแบบหนึ่งกับโจทย์อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นความท้าทายของทั้ง สี่ คนแล้วก็ทั้ง ยี่สิบ Warrior มากๆในซีซั่นนี้
มันมีการปั่นไหมคะ
อ๋อจริง ๆ ตูมไม่กล้าปั่นใครเลยในรายการตูจะเป็นคนที่แบบว่ารับฟังทุกปัญหา
หรอ
หรออ่ะตูมอ่ะตูมเคยตูมเคยปั่นพวกพี่ไหมอ่ะไหนลองถามตูมเคยไหมตูมเคยไหม
ก็เห็นเข้าห้องนู้นแล้วก็เดี๋ยวก็มาห้องนี้แล้วก็มาห้องนี้
พี่เกดพี่เกดพี่ลีเดียเขาพูดอย่างนี้ พี่เดียพี่เดียพี่เกดเอาอีกแล้วนิกกี้นิสามันบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ง่ายเนี่ยตูก็จะมีหน้าที่เนี้ยครับผมสร้างความสามัคคีกันในกลุ่ม
แต่อย่างที่บอกรายการเป็นเรียลิตี้เนาะไม่มีสคริปต์แบบ
ไม่มี
ถามพวกเขาได้เลยครับว่าเรามีสคริปต์กันไหม
สคริปต์มีแค่พิธีกร ที่เหลือไม่มีสคริปต์เลยค่ะ เพราะเขาไม่มีเวลาไปนั่งท่องสคริปต์กันเขาต้องทำการบ้าน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมา feel ไหนด้วย เขาจะเล่นเกมกันแบบไหน เขาวางเกมกันแบบไหน เปิดมาอยู่ๆนิกกี้ขรึมมาเลยอย่างเงี้ย บางทีพี่ลีเดียแบบแรงมาเลยคือ เราก็ต้องมีกล้อง ยี่สิบ ตัวที่คอยจับหน้าเขาไว้ตลอดเวลากล้องคือ run ตลอดเรียลิตี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นนะครับ มันเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ตามความรู้สึกจริงที่เกิดขึ้นจริงหน้างานโดยไม่มีการ make ว่าเดี๋ยวเราจะต้องรู้สึกแบบนี้นะ เราจะต้องพูดประโยคนี้นะ ทุกอย่างธรรมชาติหมด
นั่งก่อนนะเจ็บเท้าถอดรองเท้าแล้วเนี่ย ถอดรองเท้าแล้ว
เอาฝากครับฝากรายการครับ
อ๋อฝากแล้วเหรอคะแม่กำลังจะถอดรองเท้าลุยต่อแล้วค่ะ ก็ฝาก The Social Warrior Season สองด้วยนะคะ ปีนี้จะเข้มข้นแล้วก็คิดว่าทุกๆคนจะต้องชอบ ถ้าใครเป็นแฟนปีที่แล้ว ปีนี้คุณห้ามพลาดเลยค่ะ มันยิ่งกว่าทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมหนึ่งทุ่มตรงเราจะปล่อยตัว teaser รายการนะครับพร้อมกับ teaser เอ ไอ ที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่นะครับผมทางช่อง Social Warrior Official นะครับผมแล้วก็รายการจะ on air ตอนแรกนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับสี่โมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี
ฝากพี่ๆด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้ insert ก่อนนะคะ
หลบสิ
แล้วก็เท้า